ขักหมดก่อน สำบายดีสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อแล้วก็ทักทายสำบายดีตอนแรกพี่น้องเอ้ยตอนแรกมื้อนี้กาค่อยกาสิได้พาพี่พาน้องไป หาอยู่หากินคือเก้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปผู้เดียวสายเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เงินน่ะบ่ได้ไปนํสูงเนี่ยเนาะเพราะว่าบ่เงินเพิ่นน่ะหาเลี้ยงโง่แล้วก็เอาบ้าละน้อยพร้อมพี่น้องเอ้ยก็พร้อมโดยกกตาหมานคู่ใจมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้น่ะถือกระตามาพี่น้องเมื่อวานนี้น่ะลืมนะเดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปหาเก็บผักนะมื้อนี้นะหาเก็บผักเมื่อกินแรกพี่น้องเอ้ย หาผักอัน เนาะเป็นต้นหาผักโมงแล้วก็ แนวเลือนผักแนวเลือกินเป็นค่อยก็เอาหมดทุกอย่างพี่น้องเดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปหาเก็บผักก่อนเพราะว่ายามมันขำพี่น้องเอ้ย อันตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปก็เนาะ ก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบเจอได้ไรเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะบ่ป้าบ่ที่แม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปหาเก็บผักก่อนผู้ใดเข้ามาเมืองใหม่ๆกะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเด้อพอได้มีกำลังใจสู้ๆต่อไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ค่อยก็สิได้ไปก่อน ถ้าค่อยตอบบันคอมเมนต์ผิดพลาดก็ค่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็คือว่าแล้วคนบ่ค่อยเป็นหนังสือปะเลิกกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ ตอบประมาณนี้แล้วเนาะก็ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยก็สิได้หาเก็บผักแถวนี้แล้วพี่น้องว่าสิได้พวกนี้ค่อยเก็บมานะ ก็ <coughs> หาเก็บยอดเป็นต้นอยู่สวนเป็นต้นนี่พี่น้องเออเป็นต้นกิ่นนะอันนี้เป็นต้น มันต้นอันที่ปลูกขายนี่นะเนาะเป็นต้นกิ่นตั้งห้าพี่น้องเอ้ยเป็นต้นที่เรากินนะก้านสีแดงๆเป็นต้นธรรมชาติ ตะเก้าตะกี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยังเลาะเบิ่งแถวนี้แล้ว แล้วเริ่มมีกระเอานะมื้อนี้นะ พอดีตื่นเช้ามาแล้วก็ได้ไปส่งกัน อีลาพ่อยมินี่เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยกะสวายได้มาฮอดนะ มาเงินเพื่อนได้มากก้อนเอางูเอาก้อนพี่น้องเอ้ย ค่อยมานี่ค่อยก็ได้พอเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปสร้างอันนี้นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดเพนเนาะบ้านคอยนี่เอ็ดเอิ้นเฮ็ดอันน้ำผลนะพี่น้องเอ้ย เอาก่อนเฮ็ดน้ำผลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮ็ดหูกวางบ่ ค่อยก็สิได้มาเก็บเอายอดมันต้นกับพี่น้องเอ้ย เก็บเอายอดผักก่อนยอดผักเป็นต้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสูงนี่มันแบบมันขึ้นสูงแล้วมัน ยอดมันเยอะอันขะแยะในได้พี่น้องเอ้ย ยอดวิจุบเลย นี่ กกเลยสูงกันโน้มลงมาได้พี่น้องเอ้ย โน้มหักเอาลงมา ยอดก็ไม่ค่อยเยอะไปเลยพี่น้องเอ้ย ยอดขะแยะแค่เครื่องนิดสักหน่อยได้ยอดเป็นต้นกะ นี่ ตัวเยอะก็เยอะ นี่บัดนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาลกเอาโนห้าก่อน เดี๋ยวค่อยก็จะได้มาดึงเอาโนห้าก่อนพี่น้องเอ้ย ว้ายดึงเอาบ่ได้ตัวนี้ โนห้าก็พอดีเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงฟ้ากระดังมาดังมาเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็พอเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยพอแล้วซ้ำนี้ก็เดี๋ยวค่อยก็จะได้ไปเอายอดผักโมงกับมือนึงเฮาเดียวนี่นะ ยอดไปต้มกระเต็มกระต้าตอนนี้นะ บัดนี้ก็ค่อยก็จะได้เอาผักโมงก็พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้น้ำน้ำพลาดพลาดพี่น้องเอ้ยนี่ป้าตัวพี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่ยอดงามอะไรยอดผักโมงนะ ค่อยสิเด็ดเอายาวๆเลยแบบนี้สิ งามกระกระดอนี่ นี่ผักโมงเริ่มได้พี่น้องเอ้ยมีเม้นผักโมงหุ่นนะเพราะว่ามี เอฟ ซี จะได้อันในผักโมงอะนะแต่ว่ามันมีทะเลสุกพี่น้องเอ้ย อันถ้ามันสุกค่อยก็สิเก็บเว้น จะปีได้แล้วเราจะมาเอาพี่น้องเอ้ย นี่ เก็บในเลยผักโมงมือวาด บานคอยแต่มันหลายหลาย คอยสิเด็ดยาวๆพี่น้องเอ้ยกินเบิกมัน กินเบิกกินยอดมันยอดก็ยอดเป็นยอดงามกระกระดอเนาะ พอดีมันหากระปุกพี่น้องเอ้ยยอดผักโมงกะ หากระปุกไม่ไหม้ ก็เลยยอดงามนะ ผักม่วงก็มีแต่ยอดใหญ่ๆทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ยอยู่หมองนี้นะ ปลาแต่พี่น้องเอ้ยเต็มกระตาละนี่ เพราะว่าอันยอดเป็นต้นคอยทาราซ้อมนะ ซ้อมนี่ก็มันบ่เต็มไปเลยแล้วนี่ อันนี้ค่อยกะเอาผักโมงกะได้พ่อแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ป้าบักยื้อนึงแต่ว่ายังเอาบ่หมดพี่น้องเอ้ยค่อยติ่มกระตาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปซ่อมมันใบหน้าไม่ต้นนี่แหละค่อยสิได้ไปเอามาแห้งอีพี่น้องเอ้ยเอามานึ่งซื้อน้ำเดียวนี่ พอได้เฮอมันหลายๆเนาะพอได้เฮอมันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ว่าค่อยกะมักได้มาแห้งนะเดี๋ยวค่อยก็สิได้ออกไปนอกพวกเราพี่น้องออกไปซ่อมใบเป็นต้นเดี๋ยวสิได้มาซ่อมอัน ยอดอันมันต้นกับพี่น้องเอ้ย โอ้โห ยอดผักอันโมงค่อย เอาผักออกก่อนเพราะว่ายอดเป็นต้นอยู่หลุมพี่น้อง บัดนี้สิเอาผักโมงลงหลุมบัดนี้นะ เอาใบแก่มันออกพี่น้องเอ้ย เอาแต่ใบอ่อนนะยอดอ่อนมัน ใบเลืออ่อนนะเอา อากาศร้อนขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดแดดอะไรหรอ ว่ายอดเป็นต้นมันบ่เยอะไปเลยพี่น้องเอ้ย มันเยอะสุดยอดแล้วเนาะมันลงหูแล้วเป็นต้นกะ ใบมันลงหูแล้วพี่น้องเอ้ยมันกะเบือมันจะคุอะนะ ก็เลยยอดน้อยเนี่ย เดี๋ยวเอามาแห้งก็พี่น้องเอ้ย อ้าวหลุดมือละ มาแห้งก็มีแต่หน่วย ใสๆงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย งานนี่พี่แตนอันตัวเท่าๆทั้งหมดพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวนี้ก่อน มันมีอันงามอยู่บ่ ก็ยังมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ฝนจะตกอีกจักเนาะลมก็ได้เด้ ลมแห้งอีกพี่น้องเอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย มาแห้งกะได้เอาพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยได้หลายละซ้ำนี้ก็พอนึ่งแล้วเนาะนึ่งหลายก็กินบ่หมดพี่น้องเอาซ้ำนี้พอนะ ฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าตกมืดมาได้ทางเหนือพุ่นนะหาจักตกหรือบ่นะ เขามืดสิซื้อบ่ ฝนล่ามาเออแล้วพี่น้องเอ้ย เป็ดก็จะกินห่ำละ ใบโนห้าไว้ก่อนได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิมือใบอยู่เฮือนผัดมันหก ก็เลยใบอยู่หน้าเลย หมูก็เยอะละ โอ้ยฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ปอกแป๊กปอกแป๊กมาเลย มิดใหญ่ๆฝนก็ บ่ได้มิดน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ นอกค่ะค่อยก็ได้ใบแล้วได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้มาหมุนเสื้อกระตานี่ก่อน นี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ยก็เลยปบเฮามาใบยวน อยู่กงกีหลังเถียงนะ นี่ ใบนอห้าพี่เดือแล้วละกาพอดีคำพี่น้องเอ้ยฝนกระตกลงมามื้อนี้นะฝนตกซ้ำคำเดี๋ยวค่อยกะสิได้มือก็พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมื้อให้กินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยพอดีคำเนาะกะมื้อพบพ่อแม่น้องแตนอยู่เฮือนพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ วันนี้ก็ได้ฮอดเฮิรนได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ถ้าเราเป็นเชิงถ้าเราอันนำเพราะว่าเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย รักก่อน งานมันโต๊ะมันโต๊ะโต๊ะที่บอลเฮิรน ยาง คือเราสี่โต หลายหลายก็มือคือคือพังโมงเหรอพังโมงกับหลายก็มือหมดละ นี่ หายังยังอยู่ได้พังโมงกัน แห้งพอนี่นะเอามาไปเที่ยวเนี่ย
ผมก็
เฮ็ดสองดอก ป้าตัวพี่น้องเอ้ยมาเอาเถอะแล้วฝนตกนะฝนตกแห้งพอดีเดี๋ยวค่อยกันจะได้อันไปล้างผักมานึ่งก็ได้พี่น้องเอ้ยฝนแห้งละ โอ้โหผักกระไรเลยสงสัยนึ่งมาหมดแล้วเนาะพักโมงเรียวหลายผักกระไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแบ่งคือเขาแน่
นี่
ค่อยล้างผักก่อนพี่น้องเอ้ย เออ ไม่หมดแล้วบ่เนาะ ว้าตบเลย โอ๊ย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  เตะมาแล้วพี่น้องเอ้ย รถเป็นกับคนกำลังมาว่ะอ้าวเนี่ย เอามาแห้งทำล้างมาแห้งก่อนนะพี่น้องเอ้ย เอามาแห้งลงก่อน เพราะว่ามันไม่ค่อยเปิ้นไปเลยพี่น้องเอ้ยล้างสองน้ำพอ ตรงไหนหยอดมาอยู่เนาะ พอดีเต็มหม้อพอดีพี่น้องเอ้ยไปค้างคือก่อนนี่กะ อ่าตัวหม้อต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ค้างหม้อก่อน เดี๋ยวค่อยกันจะได้มาปรุงโหดนึ่งผักก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่สุกละ ค้างปุ๊บแล้วก็ ปรุงปุ๊บเลยนะ นี่
โตสองโตพ่อโต โตพ่อ เอาไปมาแล้ว ร้อยแล้วคุณ
อากาศหอนมันหอนพี่น้องเอ้ย เผากบก่อนพี่น้องเผากบหอนไหม้ก่อน ถ้าบ่เผาหลังมันเริ่มพี่น้องเอ้ย ต้มหาโตบ่
จะปุ่นดู
มาใส่อัน ขี้ดินเอาก็พี่น้องเอ้ย หม้อกระโพดแล้วเดี๋ยวข้อยก็จะได้ถอกกบลงก่อน นี่ หม้อต้มกบกระโพดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยจักหน่อยยังป่งนะ หม้อต้มกบกะป่งลงแล้วเดี๋ยวสิได้ตักมากินเอาออกมาป่นก่อนพี่น้องเอ้ย บ้านเรานะเพิ่นจะกินข้าวแห้งละ
ตักกัน
ก่อยน้ำก่อน โดดๆลงเดี๋ยวมัดหนึ่ง อันนี้แกมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวอัน น้ำแม่น้องแตนเด้อป่นกบกินกับนึ่งผักพี่น้องเออมื้อนี้
เอาเริ่มเฮ้ย
ครับเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเออมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเดี๋ยวเด้อ
อือหือ เอาเลย
ขออนุญาตน้อยพ่อพี่เพิ่นไปกินตำมะฮุ่งนะเพื่อนเงิน ไม่มีคนกินบ้าน คนกระจกฟ้าก็ดังพี่น้อง ข้าวกะเพรากินนะ นี่กะค่อยกะสิได้มาขอไปคลิปกันเนาะคลิปนี้ค่อยกะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้แล้วเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กะขอขอบคุณขอบเจอได้หลายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะกะเพื่อว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องแตนเด้อเพื่อได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนี่